สวัสดีครับ ผมตะโมโนนะครับสำหรับคลิปนี้ก็อยู่กับผมในเกม Cabal Mobile นะครับสำหรับคลิปนี้เราจะมาดูกันว่าดัน 85 เราจะหาเงินจากอะไรได้บ้าง และมีไอเทม rare อะไรนะครับ ราคาเท่าไหร่บ้าง เราจะมาดูกันในคลิปนี้นะครับ ก่อนจะไปดูเนื้อหาในคลิปนะครับ เราก็มาดูกิจกรรมดีๆของเกม Cabal Mobile ก่อน ซึ่งในเดือนเมษายนก็มีกิจกรรมที่ชื่อว่า Summer Box นะครับ เป็นกิจกรรมที่สะสมตัวอักษรเพื่อลุ้นรับไอเทมนั่นเอง กิจกรรมตัวนี้นะครับ จะเริ่มตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 20 เมษายน 2022 กิจกรรมตัวนี้นะครับจะเป็นกิจกรรมที่ให้เราหาตัวอักษรนะครับคำว่า Summer 2022 ซึ่งตัวอักษรพวกนี้จะหาได้ตามแผนที่ต่างๆ เมื่อใครสะสมได้ครบนะครับ ก็สามารถมาแลกที่ NPC อยู่ที่เมืองบอดี้ไอได้ ในส่วนของไอเทมที่ได้นะครับ ก็จะมีเยอะแยะมากมายนะครับ ทั้งในส่วนของชุด costume ที่สามารถแลกเปลี่ยนได้ พวกปีกต่างๆนะครับ แล้วก็ไอเทมอุปกรณ์อื่นอีกเยอะแยะมากมายนะครับ ใครสนใจก็สามารถมาร่วมกิจกรรมได้เผื่อว่าจะได้ไอเทมดีๆ นั่นเองนะครับสำหรับใบดัน 85 นะครับ จะเป็นรูปหัววัวนะครับ สีน้ำเงิน สามารถ drop ได้นะครับจาก map Undead Ground นะครับ หรือนะครับถ้าใครขี้เกียจ drop นะครับ ก็สามารถไปซื้อที่ตลาดได้เช่นกันนะครับ ดัน 85 นะครับ ดันนี้จะให้เวลาเราในการเล่นจำนวน 2 ชั่วโมง แต่จากที่ผมลองเล่นก็ใช้เวลาประมาณ 13-15 นาทีต่อรอบนะครับสำหรับดันนี้นะครับค่อนข้างยาวสักหน่อย ใครที่ไม่ใช่สายปืนอาจจะต้องหารถขี่นะครับ เพื่อให้จบดันได้เร็วขึ้น บอสในดันนี้นะครับมีมากถึง 15 ตัว ก็นั่นแสดงว่าจุดที่เราจะลุ้นไอเทม rare นะครับ หรือว่าลุ้นพวกแร่ต่างๆ ก็มีทั้งหมด 15 จุดนะครับ โดยการกำจัดบอสนะครับ หรือว่าพวกบอสตามบอสมินินะครับ รองบอสพวกนี้นะครับ ก็จะมีกล่องตกลงมาให้เราได้ลุ้นไอเทมกันสำหรับชุดอาวุธก็จะมีตั้งแต่ระดับออสเมียมนะครับ จนถึงระดับไทเทเนียม ที่จะให้เราสามารถหาได้จากดันนี้ แร่อัปเกรดของดันนี้นะครับ ก็จะเป็นแร่อัปเกรดระดับกลางนะครับ ก็ราคาประมาณ 390K นะครับ หรือว่า 390,000 แล้วก็แร่อัปเกรดระดับสูงนะครับ ราคาประมาณ 440K นะครับ หรือว่า 440,000 นั่นเองนะครับ ในส่วนของไอเทม rare ในดันนี้ก็มีเช่นกันนะครับ ก็จะมีเจ้า Amulet of Resist บวก1นะครับ ตัวนี้ราคาประมาณ 5M นะครับ แล้วก็ Defensive Earring บวก2นะครับ ตัวนี้ราคาประมาณ 2.6M รถมอไซค์บูนะครับ ราคาประมาณ 42M รถมอไซค์ RW3 นะครับ ตัวนี้ราคาประมาณ 149M เจาะรูระดับกลางนะครับ ราคาประมาณ 106M เจาะรูระดับสูงนะครับ ตัวนี้ก็ราคาประมาณ 1,799M นะครับ หรือนะครับถ้าเป็นเงินจริงก็ราคาประมาณ 1,000 บาท บอร์ด Zero Black นะครับ ราคาประมาณ 200M นะครับ แล้วก็บอร์ด Zero Silver นะครับ ตัวนี้ก็ราคาประมาณ 500M ไอเทม rare แต่ละอย่างนี่ถือว่าดีมากๆนะครับ ราคาดีมากๆ ใครจะเอาไปขายนะครับ หรือว่าจะเอาใช้เองก็ได้เช่นกันนะครับสำหรับข้อดีของดัน 85 นี้นะครับ ก็คือใบ dungeon นะครับ ราคาค่อนข้างถูกนะครับ ก็ราคาประมาณ 200 ถึง 300K นะครับ ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่ไม่แพงนะครับ ราคาก็ประมาณเดียวกันกับดัน 70 นะครับ คนที่เลเวลไม่สูงนะครับ ก็สามารถลงดันนี้ได้นะครับ สามารถหาของหาไอเทมในดันนี้ไปขายได้เช่นกัน โดยที่ว่าใบดันที่มีราคาถูกนะครับ ของสำหรับดัน 85 เนี่ย ขอแค่การลง 1 รอบนะครับ เราได้แร่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นแร่ระดับกลางนะครับ หรือว่าแร่อัปเกรดระดับสูงเนี่ย ขอแค่ 1 เม็ดนะครับ เราก็ได้กำไรนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดในการลง 1 รอบนะครับ เราได้แร่เกินกว่านั้นนะครับ ก็นั่นแสดงว่าเราก็คุ้มแล้วครับ ในส่วนของนอกจากแร่นะครับ ถ้าเกิดเรานะครับได้ไอเทม rare นี่ก็ยิ่งถือว่าคุ้มมากๆนะครับ เพราะว่าในส่วนของไอเทม rare ในดันนี้ถือว่ามีราคาที่ค่อนข้างสูงนะครับสำหรับข้อเสียนะครับ ถามว่าในส่วนของข้อเสียดันนี้มีไหมก็มีเหมือนกันนะครับสำหรับดันนี้นะครับก็คือในดันนะครับมี quest ค่อนข้างเยอะนะครับ ก็คือเราจะต้องกดไปโจมตี monster นะครับ แล้วก็ต้องวิ่งไปรับ quest ที่เสา แล้วก็ต้องกดไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งมันมี quest ให้เรากดเยอะมากนะครับ ก็คือมันไม่สามารถที่จะลุยยาวๆแบบครั้งเดียวจบนะครับ คือ quest มันค่อนข้างเยอะ ก็เลยทำให้เราต้องคอยกดอยู่ตลอดเวลานั่นเองนะครับ แต่ว่านะครับจากที่ผมลองเล่นมาถึงแม้ว่าในส่วนของ quest นะครับในดันจะเยอะ แต่ว่าก็ใช้เวลาประมาณแค่ 13-15 นาทีต่อรอบเท่านั้นเองสำหรับดัน 85 นะครับ ถ้าเกิดเราไปเปรียบเทียบกับดัน 70 นะครับ ก็ถือว่าเวลาในการลงดันเนี่ยใช้เวลาค่อนข้างเยอะกว่านะครับ แต่ว่าอย่างน้อยๆนะครับ การลุ้นไอเทมนะครับของบอสจากบอสนะครับ ก็มีจุดที่ให้ลุ้นไอเทมเยอะกว่าดัน 70 นะครับ แล้วก็ในส่วนของไอเทมอย่างหินอัปเกรดนะครับ ก็เป็นหินอัปเกรดที่มีระดับกลางและระดับสูงนะครับ ซึ่งมันจะเป็นระดับที่สูงกว่าดัน 70 แล้วก็ในส่วนไอเทม rare นะครับ ก็เป็นไอเทมที่มีราคาสูงกว่าของดัน 70 ด้วยนะครับ อย่างเช่น อย่างดัน 70 จะไม่มีในส่วนของหินเจาะรูระดับสูงนะครับ เพราะว่าหินตัวนี้ก็ราคาตั้ง 1,799M นะครับ หรือว่าจะว่า 1,800M ก็ได้นะครับ ถือว่าเป็นไอเทมที่ราคาสูงมากๆนะครับ ถ้าเกิดใครได้ตัวนี้เนี่ยถือว่าคุ้มเลยนะครับ หรือถ้าจะขายเป็นเงินจริงนะครับ ก็ราคา 1,000 บาทเลยนะครับสำหรับเจ้าเจาะรูระดับสูงตัวนี้นะครับ ครับก็ถ้าเกิดใครนะครับสนใจอยากเล่นเกม Cabal Mobile นะครับ ก็สามารถดาวน์โหลดมาเล่นได้ โดยลิงก์โหลดนะครับ ผมจะทิ้งไว้ให้ใต้คลิปนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบประมาณนี้ก่อนเดี๋ยวคลิปหน้าค่อยเจอกันนะครับ สวัสดีครับ